นี่คือลอบยักษ์นะครับ ก็ใหญ่นะครับ ดูถังนะครับ ถังประมาณสองร้อยลิตรนะครับ ก็ยังเล็กกว่านะครับ นี่ครับ ความใหญ่ สูงประมาณเกือบหนึ่งเมตรนะครับ นี่ครับ อันนี้คือทางเข้านะครับ พอดีลมพัดขยะมาเข้าตรงนี้ครับ นี่ครับ เขาก็จะ เราต้องหาวิธีทำให้เขาตึงให้ได้ เมื่อลงไปในน้ำนะครับท่านผู้ชม นี่ ทางเข้า มันก็จะเป็นลักษณะประมาณ นี่ครับ ปลาก็จะเข้ามาตรงนี้ ตรงนี้เราก็ ใส่ผักนะครับ เวลาเราไปใส่เราก็จะเอาหย่อนลงไปประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งแล้วก็ใส่ผักตบไว้ข้างในนะครับ ประมาณสักสามวันค่อยไปดูนะครับ ลอบใหญ่เราไม่ต้องดูทุกวันนะ ยิ่งมีปลาตัวเล็กๆเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นผลดีกับลอบใหญ่นะครับ วันนี้ได้เวลาที่จะไปดักลอบใหญ่แล้ว ครับท่านผู้ชมวันนี้ เราจะ ตัวนี้เป็นตัวทดลองนะครับว่าเรา จะดักปลาได้ไหม เดี๋ยววันนี้จะต้องไปดักปลานะครับ ลอบ ยาวน่าจะประมาณเมตร เมตรยี่สิบเมตรสามสิบได้นะครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับนี่ เท่ากับบะสามล้อ ตุกๆนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมดู นี่ครับลอบใหญ่